สวัสดีครับสวัสดี FC ทุกท่านครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องข่อยบอกเจ้าแล้ว FC ครับนะ งานเข้านะไหลแล้ว FC ครับงานเข้าแล้วนะครับ FC ครับโอ้โหงานเข้าใหญ่เลย เมื่อพับป้าบานไปตามเรื่องที่เต่างอยมา FC ครับนะ <laughs> มา จัดหน่อย อร่อยแน่ FC ครับ น้าไหลงานเข้าครับ เมื่อบานนะครับออกมาท้าทายนะครับนะเรื่องนั้นเรื่องนี้ นะครับเรื่องที่เมื่อวานนี้ผมไปตามเรื่องให้กับ นำความจริงให้กับ FC ทุกคนได้รู้กันว่า ไหลจะโดนข้อหาอะไรบ้าง นะ ก็ความจริงนะครับ FC ครับความจริงฟังให้ดีๆนะ พวกคุณทำอะไรไหลพระนครไม่ได้เลย การร้องเรียนของพวกคุณมันอ่อนหัดนี่ดูพี่เป็นตัวอย่างแปลงแรกนี่ ประสบความสำเร็จเดี๋ยวแปลงสองตามมาแล้ววันนี้มีเซอร์ไพรส์ให้อีกนี่ของแท้ มึงไปร้องเรียนไอ้ไหลจะเอาไอ้ไหลเข้าคุกไอ้ไหลติดคุกไอ้ไหลมึงโดนแน่โดนนู่น เจ้าหน้าที่ตำรวจยังตั้งข้อหาอะไรไอ้ไหลไม่ได้เลยและไอ้ไหลมันจะไปโรงพักอะไรยานเอาความจริงมาคุยกันยาน เอาความจริงมาคุยกันตำรวจเขารับเรื่องไว้แล้วลงบันทึกประจำวันไว้แล้วแต่มันขาดหลักฐานที่จะเอาไอ้ไหลเป็นผู้ต้องหาให้ได้แต่เนี่ยยังตั้งข้อหาเอาไอ้ไหลเป็นผู้ต้องหาไม่ได้เลย กล่าวหายังไงกล่าวหาไหลไม่ได้เลยแล้วไอ้ไหลมันจะไปบุกรุกอะไร อันนี้ผมพูดถูกไหมครับในนิทานเรื่องนี้ จริงไหมครับ การที่เจ้าพนักงานหรือเจ้าที่ตำรวจจะตั้งข้อหาให้กับผู้ทำผิดมันต้องมีหลักฐานชัด ทีนี้นะครับหลักฐานที่นะครับเทวดาส่งเข้าไปให้เนี่ยพี่ครับ มันยังไม่เพียงพอทางเจ้าพนักงานก็จะทำเรื่องส่งไปที่เทวดา ว่าขอหลักฐานตรงนี้เพิ่มขอคนยืนยันขอคนชี้จุดว่าไอการตัดไม้ไอการบุกรุกมันอยู่ตรงนี้ต้นนี้อย่างนี้ เทวดาก็เงียบไปแล้วจะไปให้เจ้าที่เขาไปออกหมายเรียกไอ้ไหลได้ยังไง ถูกต้องไหมนะครับ FC ทุกคน ผมถามหน่อย ป้ายานเอาความจริงมาคุยกันป้ายานเลิกตอแหล่ได้แล้ว ที่บ้านป้ายานชุมพรก็ไม่ได้มีสตอไม่ได้มีสตอเยอะนะ มีแค่ต้นปาล์มแค่นั้นเอง แต่สิ่งที่ป้ายานพูดเนี่ยโอ้โหป้ายานสตอแหล่เก่งมากเลย นะครับ ป้ายานสตอแหล่เก่งมากเลยนะผมบอกไว้ให้ เฮ้ยแกงใต้ก็น่ากินนะ <coughs> เพราะฉะนั้น เรื่องไอ้ไหลเนี่ยนะครับผมบอกเลยว่าตอนนี้มันดองอยู่เนี่ยมันดองอยู่เพราะว่าใครไม่ทำงานหลักฐานมันอ่อนไง หลักฐานอ่อนดูพี่นี่เป็นไงป้าบานแปลงหนึ่ง เป็นไงครับแปลงหนึ่งเป็นไง ให้ดูพี่เป็นตัวอย่างที่การที่จะไปร้องเรียนใครหลักฐานต้องถึงแล้วเดี๋ยวป้ายานดูแปลงสอง เดี๋ยวป้ายานดูแปลงสอง เข้าใจปะ ป้ายานดูแปลงสองให้ดีๆ นี่ป้ายานกำลังจะหาเรื่องให้อะไรครับ หาเรื่องให้ไอ้ไหลจะให้ไอ้ไหลโดนให้ได้เลยแต่หลักฐานที่ป้ายานส่งไปมันอ่อนมากอ่ะ อ่อนปวกเปียเลยอ่ะ อ่อนเหมือนห่ำไอ้ไหลอ่ะ เข้าใจปะ มึงจะเล่นไอ้ไหลไอ้ไหลมันมีสาริกามันไปบวชพระมามันได้นักธรรมตรีมา ไอ้ไหลมันมีของมึงเล่นอะไรไปไหลไม่ได้ไหลมันมีพุทธคุณ มึงจะไปเล่นไอ้ไหลมึงคิดให้มันดีๆพวกมึงแต่ละคนมึงจะเอาไปร้องเรียนมันมึงดูเนี่ยมันมีสาริกามันเนี่ยมีสาริกาลิ้นทองเห็นปะ เห็นไหม มึงจะไปเล่นอะไรมึงทำคิดให้ดีๆไหลมันโถมันเป็นจบนักธรรมตรีมามันบวชมามันมีของมันมีวิชาอาคมพวกมึงคิดผิดแล้ว จริงที่มึงเล่นไอ้ไหลกูบอกให้ไอ้ไหลแม่งหนังเหนียว โถมึงเห็นตัวแค่นั้นหนังมันเหนียวดูดิเหนียววะล่ะโคตรเหนียวอะนะครับ นะครับเพราะฉะนั้น FC ครับความจริงมันคือความจริงวันนี้สิ่งที่ผมมาพูดเนี่ยผมอยากให้สังคมดูว่าอียานทำคอนเทนต์ ยานมาทำคอนเทนต์ทุกอย่างเลยทุกคน ด่าป้าแปลงผักตื่นเช้ามายังไม่แปรงฟันนะด่าป้าแปลงผักด่าไอ้ไหลด่าไอ้ขาหมูอยู่แค่นี้ นะ ส่วนสองคนผัวเมียก็ไม่เคยไปด่าไม่กล้า นะ เพราะฉะนั้นวันนี้สิ่งที่มันเกิดขึ้น อยากให้สังคมได้รู้ความจริงอีบานออกมาพูดว่าน้าไหลไปให้ปากคำน้าไหลไปโรงพักไอ้ไหลไปโรงพักไอ้ไหลไปโรงพัก พ่องตุย ตอแหล เข้าใจอย่างเมื่อวานเนี่ยไปคุยมาแล้วเนี่ยอ๋อเรายังไม่สามารถออกหมายเรียก นะนาย ไหลได้เพราะว่า เรายังตั้งข้อหาให้กับนายไหลไม่ได้เลยนะครับเพราะว่า ผมได้ส่งเรื่องไปขอหลักฐานเพิ่ม จากเทวดานะครับ <coughs> นะ เทวดาก็นิ่งเงียบไปนะครับแล้วจะให้ผมไปทำยังไงต่อผมส่งเรื่องไปให้อัยการอัยการก็ส่งกลับมาว่าขออันนี้เพิ่มขอนั่นเพิ่ม นะ ผมก็งงว่าทำไม แล้วอย่างเงี้ยมา แบบเนี้ยมันไม่ได้นะครับผมก็ทำงานตามหน้าที่ของผม นะครับในเมื่อหลักฐานมันไม่สามารถที่ตั้งข้อหาได้นะครับก็ต้องว่ากันไปตามนั้น นะครับเราก็ทำงานเต็มที่นะครับผมก็ทำงานเต็มที่นะครับอยากให้ทุกคนเข้าใจ นะครับผมทำงานเต็มที่อยู่แล้ว นะครับทุกท่าน วันนี้ เรื่องราวที่มันเกิดขึ้น นะครับ ก็อยากให้ทุกคนนะครับนะ คิดพิจารณาให้ดีๆนะครับ วันนี้ อีบานโกหกสังคมก็คงจะรู้เรื่องกันแล้วเรื่องเต่างอยเนี่ยไปมาแล้วไปหาคำตอบมาเลย ไปหาคำตอบมาเอง คนอย่างผมมีหลักฐานถ้าไม่มีหลักฐานผมไม่พูด นะครับใครอยากเห็นหลักฐานว่าผมคุยอะไรกับสารวัตร คุยอะไรกับเจ้าที่ที่นั่น นะครับ ทักหลังบ้านมา <laughs> เดี๋ยว เอาไปนะ เดี๋ยวพี่นะเพราะนั้นพี่ครับนะ ป้าบานฟังอะไรนะ
ยืนยันได้ไหมยืนยัน ได้ไหม การสอบ <laughs> ตอนนี้เราแสงอยู่ไหนเนี่ย
ตอบก่อน
รอทางป่าไม้ ใช่ไหมครับเนาะ ป่าไม้ คือมันไม่มีปัญหาแต่เรียกมาหลายครั้งแล้วเห็นว่าช่วงนั้นจะเรียกไปเรียกเขาไป
แค่นี้พอ เมื่อกี้นี้เป็นนะก็อยากให้ทุกคนเข้าใจเนาะ ว่าป้าบานนะโกหกป้าบานเลิกโกหกได้แล้ว เข้าใจไหมครับป้าบานเลิกโกหกได้แล้วนะครับทำอะไรเนี่ย โตกันแล้ว เข้าใจปะ ความจริงมาคือความจริงป้าบาน เข้าใจไหมคะ ฝากให้ป้าบานคิดพิจารณาด้วย นะครับ เรื่องไอ้ไหลอ่ะ ทำอะไรไม่ได้ก็มอบซะไม่ต้องมาแก้เกี้ยวแก้หน้าหรอก ป้าบานเราโอนตังให้โลสักหมื่นสองหมื่นนี่ไอ้โลนไปตามเรื่องเลยแหละ แนบเลยแหละ แต่ป้าบานไม่โอนตังให้มันมันก็ไม่ไปมันก็นิ่งจริงว่ามันก็เหมือนกันนะจริงไหม นะครับ อะไรพี่ครับฝากไว้ให้คิดพิจารณาให้พี่ครับนะ กับนิทานเรื่องนี้ครับทุกท่าน